สวัสดีค่ะทุกคน ทริปนี้เราก็จะพาไปเที่ยว vietnam กันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่เวียดนามใต้กัน บินไปที่โฮจิมินห์ซิตี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะไปเที่ยวที่เมืองมุยเน่ ดาลัด และก็ยาจางค่ะ
มาถึงดอนเมืองแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปตรวจตมนะคะ มาถึงสนามบินโฮจิมินห์แล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปซื้อซิมการ์ดกัน
เราเลือกซื้อซิมการ์ดที่ร้านวีน่าโฟน ซึ่งก็จะมีโปรโมชั่นแพ็กเกจตามนี้ ความเร็ว Data สี่จี สามกิกต่อวัน หนึ่งแสนห้าหมื่น ห้ากิกต่อวัน หนึ่งแสนแปดหมื่น และหกกิกต่อวัน สองแสน จำนวนวันที่ใช้งานได้ก็คือ สามสิบ วันเลย ติดต่อได้ที่ร้านวีน่าโฟนค่ะ
ตอนนี้เรากำลังออกจากสนามบินที่โฮจิมินห์นะคะ ไปยังโรงแรมของเรา วันนี้เราเรียกแกร็บค่ะ ค่าเดินทางจากสนามบินไปโรงแรมประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน นะคะ
โรงแรมที่เราพักชื่อว่า Silverland Min Hotel นะคะ ห่างจากสนามบินประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึงค่ะ ในตัวเมืองโฮจิมินห์เราก็จะเห็นต้นไม้มากมายเลย ดูแล้วก็ร่มรื่นสบายตานะ
มาถึงแล้วนะคะ โรงแรม Silverland Min Hotel ค่ะ เข้ามาก็จะเจอห้องน้ำก่อนเลยนะคะ นี่ จากนั้นก็จะเป็นห้องเราค่ะ ห้องกว้างพอสมควรเลยนะคะ นี่ เราจองมาเป็นแบบห้องสำหรับสามคนนะคะ กว้างมาก นี่ ด้านหน้าค่ะ สวยงาม เที่ยงนี้เราก็กินอาหาร vietnam ที่ร้านหย่าห่างงอน เป็นร้านอาหารที่ตกแต่งสวยงาม หน้าตาอาหารดูดี สามารถพาเพื่อนๆ พาแขกเหรื่อมาทานได้ มื้อนี้จ่ายไป หกแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ดองค่ะ กินอิ่มแล้วก็ไปเที่ยวกันต่อค่ะ และนี่ก็คือไปรษณีย์นะคะ ที่เมืองโฮจิมินห์ค่ะ เรามาถึงแล้ว ที่นี่ก็คือจะมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ Book Street นะคะ มาถึงโฮจิมินห์ Book Street แล้วค่ะ นี่ก็คือท่านหน้าทางเข้านะคะ ก็จะมี Thinking ค่ะ เป็นประติมากรรม Thinking ข้างในนี้ ไปเดินดูข้างในกันนะคะ ห้ามสูบบุหรี่นะคะ เส้นนี้ อืม ร้านหนังสือมากมายเลยค่ะ อืม ก็จะเป็นหนังสือเวียดภาษา vietnam เนาะ เป็นซะส่วนใหญ่ บรรยากาศของถนนเส้นนี้นะคะ ก็ร่มรื่นค่ะ มีต้นมงต้นไม้ วัยรุ่นก็มาเดินกันเยอะ วันนี้วันเสาร์นะคะ มีกิจกรรมสำหรับน้องๆหนูๆด้วยนะคะ และก็มีสนามเด็กเล่นเล็กๆด้วย ก็มาถึง The New Playground แล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตึกที่ขายเสื้อผ้ามากมายค่ะ ข้างบนเดี๋ยวจะเดินขึ้นไปดูกัน ไปไหนก่อนดี จะลงหรือจะขึ้น นี่ลงมาทางใต้ดินนะคะ นี่ ร้านค้าเยอะแยะมากมาย ตอนนี้อยู่ที่ The New Playground นะคะ
เป็นชั้นบนของตึก
ก็จะเป็นตึกอพาร์ตเมนต์ค่ะ ที่เขาเอามา renovate นะคะ นี่เขาก็ renovate ทำร้านอยู่ น่าจะมีร้านนี้แหละที่ต้องเข้ามาเดิน
เสื้อผ้าราคาไม่แพง เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของที่นี่ก็คือร้านรถเข็นริมทางนี่แหละค่ะ
ไม่ไข่ให้ด้วย มาถึงแล้วค่ะ ซาร่า vietnam ที่โฮจิมินห์นะคะ จัดกันไปเต็มๆค่ะ ทั้งชั้นทั้งฟลอร์ ลดราคากันไปเต็มๆ คนพลุกพล่านมากมายนะคะ ซาร่า vietnam ตอนนี้เรากำลังจะเดินขึ้นไปร้าน Secret Garden นะคะ ก็จะเป็นร้านที่อยู่ข้างบนอพาร์ตเมนต์นะคะ ก็จะอยู่ชั้นบนสุดนี่เลยค่ะ แล้วเราก็มาถึงชั้นบนแล้ว Secret Garden นะคะโล นี่นะคะ นี่โอ้โห บรรยากาศดีมากเลย เราเลือกโต๊ะนั่งกันดีกว่า อาหารร้านนี้รสชาติถูกปากพวกเรามากเลยค่ะ เพราะเมนูข้าวผัดของร้านนี้ ขอบอกว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ มื้อนี้เบ็ดเสร็จประมาณ สามแสนห้าหมื่น ค่ะ และนี่คือบรรยากาศของ rooftop โรงแรมเราค่ะ
เออ แต่ไม่มันจะอาคารสำนักงานมากกว่านะมาว่านะนะ นะ ใช่เหรอ เออ
มาถึง vietnam ก็ต้องได้ยินเสียงแตรนะคะ ไม่งั้นไม่ใช่ vietnam
อันนี้ก็ hotel เหมือนกัน
ขนมร้านมาลัวค่ะ ขนมหน้าตาน่ากินมากๆเลย เป็นร้านที่ขนมส่วนใหญ่ทำจากช็อกโกแลต เป็นช็อกโกแลตที่ร้านทำเองนะคะ ปลูกเองด้วย ครัวซองไส้ช็อกโกแลตอร่อยค่ะ ราคาไม่แพงมากด้วย ช็อกโกแลตส้มก็อร่อยมาก สามารถซื้อกลับเป็นของฝากได้ แล้วเราก็มาถึงโบสถ์สีชมพูแล้วนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้คือเขาปิดนะคะ เราเข้าข้างในไม่ได้ เราก็จะถ่ายรูปจากข้างนอกเอาค่ะ ตอนนี้เรามากินแวะกินอาหาร vietnam นะคะ ที่ร้านนี้นะคะ ก็จะมีเป็นเนื้อปลาค่ะ เนื้อปลาที่เห็นแล้วก็จะมีหมูกรอบนะคะ แล้วก็จะมีใส่ผักให้นี่นะคะ พ่อค้าก็อารมณ์ดีนะคะ น่ารัก แล้วก็คุณยายค่ะลวกเส้นให้เราอยู่ ค่ะ มีเนื้อปงเนื้อปลา น่ากินนะคะ นี่ก็ลวกนะคะ ลวกเส้น
Tô cá không.
ใส่ผักให้นะคะ ค่ะ เส้นหนุนจะเป็นขนมเส้นขนมจีน ค่ะ ชาวบ้านก็มานั่ง
ทานกัน ริมทางแบบนี้เลยค่ะ ชามละประมาณ สี่หมื่นห้าพัน นะคะ เดี๋ยวเรามาลองกินกันดูนะคะว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร ค่ะ ใส่หมูกรอบให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีใส่เนื้อปลาด้วย ค่ะ มีเนื้อปลาให้นะคะ โอ้ นี่แน่นๆเลยนะคะ ก็จะราดน้ำซุปให้นะคะ ค่ะ พร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยค่ะ Thank you. น่าทานมากเลยค่ะ โอเค ร้านนี้เราบังเอิญมาเจอเข้านะคะ ก็คือ ร้านที่ชื่อไอวี่โมด้าค่ะ ในนี้ก็คือลดราคาพิเศษแล้วมีร้านเอาใหญ่สวยๆมากมายเลยนะคะ ราคาไม่แพง มาถึงแล้วนะคะ ร้านโอปามคาเฟ่ค่ะ คาเฟ่สไตล์บาหลีที่ทุกคนรีวิวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูข้างในกันนะคะ เป็นยังไง คือด้านในของโอปามคาเฟ่นะคะ ข้างในก็จะมีอ่า waiting space จะมี space ให้สำหรับคุยกันข้างในอะค่ะ
ที่นี่เน้นขายเครื่องดื่มนะคะ ขนมมีนิดหน่อยเท่าที่เห็นเลยค่ะ เราสั่งลาเต้กับมะม่วงปั่นรสชาติพอใช้ได้ค่ะ ราคาเบ็ดเสร็จ หนึ่งแสนหกหมื่น ดอง
และเราก็เดินเล่นมาถึงที่อนุสาวรีย์รูปปั้นท่านเจิ่นฮุงเดานะคะ ตรงนี้จะอยู่ใกล้กับแม่น้ำ มีเรือขนสินค้า อยู่ทางนู้น แล้วก็จะมีสะพานค่ะ สะพาน อืม
ซึ่งประวัติของท่านเจิ่นฮุงเดานะคะ เป็นวีรบุรุษของชาวเวียดนามเลยค่ะ ผู้ขับไล่กองทัพกุบไลข่านออกไปได้นะคะ ถึงสามครั้งเลยทีเดียว
โรงแรมมาเจสติกค่ะ ตรงนี้คือริมน้ำนะคะ ทางนี้ก็คือไปชมริมน้ำกันค่ะ
ชาวบ้านก็คือมา รับลม ชมวิวกันริมน้ำนะคะ ตรงนี้ลมเย็นๆ วันนี้วันคริสต์มาสนะคะ ก็คือจะมีคนมาที่นี่เยอะพอสมควรเลย มาทั้งครอบครัวค่ะ แล้วก็มาเพื่อนฝูงนะคะ ดูดูมาเดินเที่ยว ซื้อขนมซื้อข้าวมากินนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูริมน้ำกันนะ นี่ ถึงแล้วริมน้ำก็จะมีเรือเฟอร์รี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรือเฟอร์รี่ บรรยากาศริมน้ำค่ะ นครโฮจิมินห์ ที่จะไปถึงจัตุรัสท่านผู้นำข้างหน้า ทางเดินกว้างดีค่ะ ข้างทางก็จะมีร้านขายของกินมากมายนะคะ แล้วก็จะมี รูปปั้น ตึกนี้คือตึกคาเฟ่อพาร์ตเมนต์นะคะ ที่ล่ำลือกัน นี่ก็คือลานจัตุรัสด้านหน้านะคะ คนเยอะมากขวักไขว่ แล้วก็มีร้าน ลูกชิ้นปิ้ง ร้านขนมต่างๆมากมายนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มด้านข้างก็มีนะคะตรงนี้ ผู้คนก็จะมา เดินเล่นแล้วก็นั่งทานกันตรงนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นเมนูขนมครกนะคะ อ่ามีใส่ไข่นกกระทาด้วย ย่างเตาถ่านนะคะ น่าจะหอมอร่อยนะคะนี่ ได้มาแล้วค่ะ ราดหน้าด้วยมายองเนสและซอสพริกนะคะ ขอบอกว่ารสชาติอร่อยในราคาสบายกระเป๋าเลยค่ะ และนี่คือข้าวซอยใส่เครื่องมาเยอะมากๆ มีลูกเดือยถั่วต่างๆ โรยหน้าด้วยมะพร้าวขูด ราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน ดองค่ะ คืนนี้เราก็เดินเล่นหน้าอนุสรณ์ท่านผู้นำโฮจิมินห์ และก็เดินกลับโรงแรมพักผ่อน พรุ่งนี้เราจะย้ายเมืองกันค่ะ สำหรับคลิปโฮจิมินห์ก็จบเพียงเท่านี้ รอติดตามต่อใน อี พี สอง นะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดติดตามเพื่อจะไม่พลาดตอนถัดไปนะคะ